กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็กลับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เห็นเซตใหญ่แบบนี้ ทุกคนคิดว่าผมจะไป map ไหนครับในวันนี้ไป map ทีวีนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งทีวีเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะทุกคนนะนานมากเลยนะตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมมาเล่นทุกวันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนไปเล่นไล่กับคลังแสงนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็หวนคิดถึงทีวีขึ้นมานะเพราะว่ามาเล่นกับพี่ปักพี่โทนแล้วก็น้องพี่โทนนะครับเราก็เลยว่าเออเรามาลุยทีวีกันบ้างดีกว่ามาคิดถึงบรรยากาศเก่าๆทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันแค่ไหนครับไป
กี้เราแค่วอร์มทีม
โอเคเราเกิดตรงนี้นะทุกคนนะโอ้โหไม่ได้มานานซะเหมือนกันนะเนี่ยทีวีเนี่ย
พี่ต้องเข้าไปเอาทีวีใช่ไหม
โอ้
ผมเบื่ออย่างเดียวทีวีคือบอทมันยิงกันนะทุกคน
เออพี่ผมได้ทีวีห้องเดียวกัน
แล้วมันยิงกันมั่วมากเลย
คน ห้องกันนะ
บอทก็โหดบอสก็โหดเหมือนกัน
ที่ชั้นเดียวกันด้วย
แต่ไม่ใช่พี่ไง
พี่โทนได้ต้นทีป่ะ
วันนี้ผมเอา เอ็ม หกสิบเอ็ดมา
ไม่
พี่โทนได้
เลยทุกคน
เคยได้เลย
ต้นทีป่ะ
เดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงจุดนี้ก่อนนะรอเขาเปิด safe นะทุกคนนะ เออทีวีนี่หนูก็เยอะเหมือนกันนะเห็นเขาบอก
ทีวีอะมันไม่อยู่หรอกเรา
อืม
อยู่ในลิ้นชัก
หนูก็เยอะใช้ได้เหมือนกันนะทีวีเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่วางอยู่บนโต๊ะเลย
แต่ตอนนี้เรารอทีมงานเราเปิด safe มันให้เสร็จก่อนนะทุกคนนะ
เหลือสามนาที
โอ้โหของม่วงไอ้
<laughs> พี่ปักได้ของม่วงว่ะทุกคน
อยู่ในโรงจอดรถสองตัว
โอเค
ลงจอดรถใช่ไหม
ตอนนี้ลง ลงจอดรถสอง
ใส่เอา
ใช่
ตัวนะทุกคนที่น้องก็บอก
เดินออกมาข้างนอกแล้วอยู่ในโรงอาหารตัวหนึ่ง
โอเคครับโอเค
ปิดได้
งั้นฉีดยาเลยนะ เราฉีดยาแล้วเราวิ่งไปเลยทุกคนไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไงครับเอาไงครับทุกคน
เรามีพี่โทนตัวตึงอยู่แล้วทุกคนโอ้ยเขาโดดลงไปแล้ววะ
โอ้ยโอลิเชต
ไป
โอ้
เราก็กระโดดตามไปเลย
อยู่เอาเลยฝั่งขวาฝั่งขวาอยู่ในห้องอยู่ในโรงรถเนี่ย
อุ้ย โอเคครับโอเค
ห้องไหนน้อง ลงรถเหรอ
เดี๋ยวผมปาสผมปาสตันดีกว่าเดี๋ยวอย่าเข้าก่อนพี่แป๊บนึง
ทำไมมันไม่มีบัตรนะ
เงียบกริบ
ใช่ไหมบัตร
โอ้ข้างบนระเบิดปืน
ไม่เงียบจัง
เออเงียบจังวะพี่ ดักกันเต็มแน่นอนเดี๋ยวผมปิดประตูเฮ้ยนี่นี่นี่ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยพี่ นี่ เอ็ม พี ไฟว์
เอ้ยหรือมันอยู่ในห้องสูบน้ำวะ
ไม่มีเงียบ
นี่ เอ็ม พี ไฟว์ ฝั่งเนี้ย ไอ้ฝั่งพยาบาลเนี่ย
อืม
ใช่ใช่บนพยาบาลบนหัวเราเลยอะ เต็มเลยพี่
อุ๊ย
ระวังห้อง
ผมจำจุดเกิดไม่ค่อยได้แล้วทีวีเนี่ย
น้ำด้วย
เฮ้ยมีคนง้างระเบิดว่ะ ซ้ายมือตรงจุดเกิดไอ้ตรงจุดออกอะพี่มีเสียงปืนด้วยเสียงคนดึงระเบิดเมื่อกี้ ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะผมไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันทีวีเนี่ย ไม่ชัวร์ว่ะ ไปเราไปเลยพี่โตนวิ่งนำละให้พี่โตนแกนำนะพี่โตนแกเล่นทีวีบ่อยทุกคน
อย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุดเดี๋ยวผมมาดูเฮ้ยมีคนย่องบนหัวผมวะ
ขาไม่มี ขาบนแรง
ตรงห้องพยาบาลข้างบนนะพี่ บนห้องพยาบาลเลย
บนห้องพยาบาลอ่ะ
ห้องพยาบาลบนใช่ไหม
ใช่ห้องพยาบาล
พี่เปิดพี่เปิดทางนี้
อ๋อโอเคโอเคห้องนั้นจำได้
ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเช็คกันเลยทุกคน โอ้อยู่ซาร์ดวะ
ใช่ใช่
ไม่ได้มานานทีวี อู้อู้ น่ากลัวจัดอยู่ซาร์ดอะ
เฮ้ยมีมี
โอเคพี่โอเค เอาแล้วเอาแล้ว
ตายผมตาย
ซ้าย
สวย โอ้ก็ยิงกันไปหนึ่งแล้วตอนนี้
ซ้าย ขวาขวามีป่ะ
มีอีกอยู่ขวาขวาล่าง
โอ้ปากปากลำตัวลำตัว
เออเออผมหลีกดีกว่าให้เขาเล่นกัน
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อันนี้เขาเล่นกันเดี๋ยวเราเล็งรอไว้เลย
โอ้ปากินได้
ใช่เหรอพี่
อืม
พี่บักยิงได้วะ
แป๊บแค่ปวด
เขาเล่นเซตใหญ่กันทุกคนเลยอ่ะผมเล่นอ่าเซตห้าเอง บวกสี่
มันอยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ย
วิ่งลงข้างล่าง
เนี่ยพี่ข้างล่างเนี่ย
โดนบอสยิงอยู่
อันนี้อะไรวะ อันนี้บอท ข้างล่างบันไดตรงกลางหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
พี่ลงไประเบิดหน่อยนะ
โอเค
โอ้ยเกาะเต็มเลยว่ะปักพี่ยิ้มเกาะเล่นหน่อย
ระวังนะระวังนะครับเหมือนเขาอยู่ซ้ายมืออ่ะพี่ตรงทางยาวเนี่ยทางยาวซ้ายมือเนี่ย
ไป
โอ้ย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 
ของเต็ม
เนี่ยเนี่ย อาร์ พี เค อาร์ พี เค พี่ อาร์ พี เค พี่โดนจัดการดิพี่
เปิดเรา
อ่าเดี๋ยวมันโดนพี่โทนผมแน่นอนในพวกเนี้ย
ที่เราทำจะวิ่งไปออกขวา
นั่นแหละอยู่อยู่ตรงนั้นเลยพี่ โอเคโอเคเราวิ่งหนีออกขวาแล้วไป
ไปนะไปนะ
โอ้น้องคนน้องวิ่งไปแล้ววะ ไปเราตามเลยเอ้ยเอ็มเคโดโอ้ยโอ้ยยาโดนเต็มเต็มเลย
ขอดึงยาแป๊บนึง
เฮ้ยไปเลย
ในห้องในห้องขวามือที่เราเกิดนี่ไม่รู้อะไรวะ
มิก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 
ควรเอาหลังก่อนนะ
mix survey ระวัง mix survey ระวัง
โอเคพี่โอเค
เราต้อง smoke smoke ไปปิด
พี่ว่ามาเลยพี่ทน
smoke ปิดซ้ายไว้ก่อนเล่น
ได้ได้ได้
อืมถังนี้ไม่กล้า
มันลงไหม
ไม่รู้ว่ะ
ใครอยู่ในห้องวะ
ไม่แน่ใจว่าคนหรือเปล่าพี่หรือว่าบอทไม่รู้อ่ะ
บอดไหมอ่ะ อืม
ตอนนี้ อาร์ พี เค นั้นเขาน่าจะดักเราแล้วแหละ
ยิงยัดเลย
โอ๊ยวิ่งติดเลยวะเนี่ย
ห้องนี้เคลียร์
บอดบอดบอด
มันโดดหนี
โอเคโอเคเฮ้ยนี่อยู่อยู่ห้องพยาบาลข้างล่างพี่ อยู่ห้องพยาบาลข้างล่างเลยวะ
มันโดดหนี
ใช่ใช่
เฮ้ยเน็ตผมไม่ไหวอะเนี่ย
ห้องนี้เคลียร์
ค้างใช่ไหม
อยู่ข้างล่างเลยพี่ลงไปข้างล่างแล้ว
เปิดประตูอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงไงห้องพยาบาลอะ ห้องพยาบาลข้างล่างเลย ไป เราไปกันเลย โอ้ยเจ็บอีกแล้วกู ห้องนี้เคลียร์
เออตามไปตามไปตามกูลงไปข้างล่าง
ตรงนี้เคลียร์
ลงไปทางยาวข้างล่าง
เนี่ยเนี่ย
อย่าแยกนะอย่าแยกนะ
โอเคพี่โอเค
ไปไป
โอเคครับโอเค
เราต้องเดินไปด้วยกันนะทุกคนทีวีเนี่ยอันตรายที่สุดละ เข้าง่ายออกยากทุกคนทีวีอ่ะผมว่านะความคิดผม นี่พี่พี่อยู่อยู่พยาบาลเนี่ยในห้องพยาบาลเลยพี่ ชัวร์เลยชัวร์ ห้องพยาบาล
พี่โดนระวัง
เนี่ยเนี่ยเสียงขึ้นอยู่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยความใจ
ไอ้เหี้ยทางยาวก็มีอีก เดี๋ยวเคลียร์ห้องนี้ก่อนนะได้พี่ทน
ในห้องมีปะ
เนี่ย ตายหนึ่ง
เหมือนพี่ได้ยินเสียงในห้อง
เนี่ยตัวเนี้ย
หน้า
ไม่รู้ตัวนี้ อาร์ พีเคหรือเปล่า
โซฟาล่างโซฟาล่างพี่
โอเคโอเค
ผ่าผมผ่า
โอเคครับ อ๋ออันนี้เอ็มพี
ไกลเหรอ
ไฟว์ อันนี้ เอ็ม พี ไฟว์
ไกลพี่ไกลไม่รู้วิ่งหนีไปไหนแล้ว
เนี่ยทางยาวก็มีตรงนี้ก็มีดักกันเต็มเลย
ระวังมัน อ้อม อ้อมอีกนะ
มี option ไหมเจอ
โอเคผมขอรีตัวก่อนนะทุกคน
พี่ไม่มี option นำทาง
ไม่ไม่แน่ใจครับพี่ลองดูเลยเอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตดีกว่าขอ
เอาเลยพี่เอาเลย ตอนนี้ตัว อาร์ พี เค วิ่งมาทางนี้นะทุกคนเนี่ยอยู่บนหัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปา stun ผมปา stun
มันอยู่ระเบียงเลยตัวระเบียงเลยพี่
โอ้โหเด้งอีก stun ผมเด้ง ระเบิดอีกลูกนึง
อีเวน
โอ้เด้งอีกไม่เอาระเบิดระวังระเบิด
โอ้ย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 
ตักตักดักฝั่งนี้
โอ้โหปลาอะไรของกูวะเนี่ย
ผมต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่มันอยู่ข้างบนพี่
ผมเดินมาบน
ทางที่วิ่งพยาบาลข้างบนอะ
เราจะไปห้องพยาบาล
มามา
ไม่เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์พี่
โอเคมันหนีไปกดลิฟต์เหรอ ระวังนะระวังนะพี่
เก็บเฮียมันมาเก็บของเพื่อนมันเอา
เออ
ระวังดิพี่
ระวังนะ ระวังเด้อระวังเด้อผมกินยาแก้ปวดแป๊บนึง
ผมวิ่งหน้าระเบียงนะ
เชี่ยนี่มัน มันเปรียวมันเปรียวอย่างวะ
น่ากลัวจัดทีวีเนี่ย
กดลิฟต์หลอก
ตอนนี้ลิฟต์เขาได้สับออกแล้วนะทุกคนนะ
ข้างล่างระวังด้วย
เฮ้ย
พี่ออฟเช็ค
เฮ้ยมันปลาวาร์ปกลับมา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเฮียห้องน้ำเต็มเลย
มันมันปาระเบิดกลับมาด้วย
เต็มเลย
ออฟใครวะ
เฮ้ยอันนั้นมันอยู่มันอยู่ตรงซ้ายมือพี่ตรงพุสีแดงเลย
ออฟมันเหรอ
มันอยู่ซ้ายมือตรงพุสีแดง ผมปาระเบิดผมปาระเบิด ปาไปปาไปปาไป ผมระเบิดเลยพี่อยู่ตรงไอ้กระสอบทรายอะ พุสีแดงอะ มันไม่รอดแน่มันไม่รอดแน่ เออพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาตายตายตายมันตายแล้วมันตายแล้ว
ระวังระวังระวัง
โอ้ผมลืมหน้ากากกันแก๊สมาวะ มันตายแล้ว
ปาระเบิดใครวะ
ข้างล่างนี้อะไรอีกวะ
ทำไม
อันนี้บอทโอ้ยดูดีมันยิงโคตรแรงเลยเก็บของแล้วไปออกดีกว่าทุกคน
ตรงเอ่อ
โอ้อันนี้บีไฟ
ตรงกระถางต้นไม้
อันนี้มีกันแก๊สวะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บของก่อนนะทุกคนนะตอนนี้มีตี้ใหม่มาอีกนะทุกคนน้องอีกคนหนึ่งตุยไปแล้วนะครับน้องพี่โทนนะเดี๋ยวผมต้องวิ่งไปช่วยนะทุกคนนะ
แล้วพี่อยู่
ตายหนึ่งเหลืออีกตัว
ตายหนึ่ง
โอเค เอาพี่ปัก
โอ้โห
ร่วมแรง
โอ้โหพี่ปักตุยเลย
ยิงไม่ตายเฮ้ยเอ้ยยิงไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้อันนี้บอทยิงแล้วหมดแม็กเลยกู
ไอ้นี่แหละพี่ไอ้นี่แหละ
จากการพี่โดน
เออ
สวยพี่เดี๋ยวไปช่วยพี่โดนก่อนทุกคนแกอยู่คนเดียวตอนนี้
ตายตายตาย
ตายตาย
ตายตายตาย
อ๋อโอเคโอเค
เออยิงไม่โดนนี่เจ
ไอ้ยาพี่ปักตุยวะเก็บของเพื่อนดีครับทีนี้ไปไปเก็บของอะไรดีกว่าทุกคนขอเก็บศพฟรีก่อนละกัน โอ้ เอ เค เอ็ม ว่ะ สวยเก็บศพฟรีเลยทุกคนของฟรีของฟรี มาเรามาเก็บของพี่ปักกันยาวๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเร่ง speed เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้อยู่จุดถอนกำลังแล้วทุกคนโอเคเรารอดนะเกมนี้เรารอด ออกประมาณ สามแสนสี่หมื่น นะครับทุกคน รวมทั้งของพี่ปักด้วยนะยิงไปคนเดียวนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป let's go
ข้างบนมีข้างบนมี
โอเคเกมนี้เราผมลืมอัดหน้าจอตั้งแต่เข้ามานะตอนนี้มีคนนะมีคนอยู่หน้าผม
ผมดักหลังผมดักหลังผม
เนี่ยข้างบนเนี่ยเต็มเลย เอาแล้วสวยสวยเอายิงกันไปหนึ่ง
ร่วงหนึ่ง พี่ออฟไปนะอย่าไปนะอย่าไปนะ
พี่ระวัง
ไปตามพี่โตนเลย
ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
สวยเหลืออีกหนึ่งพี่ข้างบน ผมดักล่างให้ผมผมผมปาระเบิดผมปาระเบิดระวังระวังผมปาระเบิด
ตัวขึ้นไปนะ
โอ้โหเฮียลูกแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เหี้ยลูกหมด
ผมยิงอยู่
แป๊บนะแป๊บนะ
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ตาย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 แล้วพี่
เออพี่เช็ดตัว
เออ
ตายแล้ว
สวยสวยพี่เช็ดตัวไอ้เฮีย
มันโดนลุดขาตายเก็บของกันเลยทุกคนโอ้โหฟอร์ว่ะ
โอ้ไอ้เฮียนี่ก็ของม่วง สัตว์เอ้ย
ฟอร์แต่งยาวด้วยวะเนี่ย
ระวังนะเพื่อน
ก่อห้าโอ้ของดีของดี
เป็นไม่รู้ ชีวิตกูนี่ติดของม่วงงอมแงมเลยนะเฮียถ้าเป็นม้าเนี่ยกูเยี่ยว
<laughs> เออนี่มีกระเป๋าใหญ่วะทุกคน
เยี่ยม่วงไปแล้ว
เออ
เหี้ยม่วงไปแล้ว
ไอ้เฮีย
<laughs> ดูดิมันเอาฟอร์แต่งยาวมาแม่งดีดเป็นม้าเลย แล้วยิ่งกูเล่นยิงไม่ค่อยโดนอยู่ไอ้เหี้ยแต่งยาวมาอีก ดูดิ
พยศเลยนะฟอร์มมันนะ
อืมใช่ดีดเป็นม้าเลยเอาดูดิเดี๋ยวยิงบอลให้ดู
ไม่เขายิงบอท
เออดูดิเออดูดิ
เขายิงบอทหรือเปล่า
ดูดิยิงบอทยังดีดเป็นม้าเลยแล้วยิงคนจะขนาดไหนวะ
อยู่ข้างบนเหรอพี่
สโมกสโมกพี่สโมก
จะบ้าตาย
ไม่ไม่ไม่มันอยู่
เหมือนอยู่ข้างบน
อ๋อก็อยู่ฝั่งนู้นกันดีกว่าตอนนี้วิ่งมาห้องสมุดเลยนะทุกคนเงียบจัง
ไม่
เฮ้ยเนี่ย
ไอ้เฮีย
เอาอย่าน้องก็ตายเลย
เว้ยนั่งอยู่ขวา
ใครโอ้ยนี่เนี่ยวิ่งผ่านมาแล้ว ใครตายวะเมื่อกี้พี่โดนเหรอ
นั่งอยู่ไหนพี่
หกหนึ่งกู
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างบนอะ ข้างบนก็มี
แม็กโดนสองตัวช่วยหน่อย
โอ้ปีเก้าศูนย์ด้วย
ผมลง
โอ้พี่โทน
ไหน
พี่โทนตุยนะทุกคน
อยู่อยู่ข้างล่าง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 หน้าแม็ก
โอเคโอเค โอ้โห อย่างเดือด
เฮียฟอร์
เนี่ยผมไม่ค่อยอยากมาแล้วแหละทีวีเสียงมันดังกว่าคลังแสงอีก
ฮะ โดนดักยิงอย่างนี้
ผมปาระเบิดขึ้นข้างบน
ผมหักนะแป๊บนึง
โอเคโอเครีตัวกันก่อนเลยมามาเดี๋ยวผมปาระเบิด
เฮียนอนรอ
เดี๋ยวผมปาระเบิด นี่นี่อยู่ตรงกล่องนี้เลย ข้างล่างเนี่ย
ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปาระเบิดผมปาระเบิด อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ตายตายตาย
รอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โดนระเบิดตายแล้ว โอ้ลืมใส่หน้ากากนี่นี่ตายแล้ว ไม่รู้ตายใครตายตายน้องหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าตายพี่ไม่แน่ใจ
โอ้โหลูกหกหนึ่งไอ้เหี้ย
ระวังนะระวังนะ
ว่าแล้ว
ตอนนี้ผมต้องมาช่วยน้องอีกคนเก็บศพเพื่อนนะครับ แล้วเซตใหญ่ทั้งสองคนเลยทุกคนทีนี้ แล้วข้างบนเนี่ยยังดักกันอยู่เลยโอ้โหดักกันเต็มเลย เราเก็บของก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก่อนเร่งสปีดละกัน
พี่กระเป๋าใส่เต็มแล้วพี่
เดี๋ยวช่วยช่วยน้องเขาเก็บของ
มีของพี่โทนอยู่เต็ม กระเป๋าเออเนี่ยของพี่โทนแล้วนะ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเก็บ
ของพี่กับของพี่โทนเลย
โอเคเดี๋ยวช่วยเก็บเดี๋ยวช่วยเก็บ
ยกกระเป๋าได้เลย
ได้ได้ได้ โอเคครับ ตอนนี้อยู่จุดออกแล้วทุกคน เดี๋ยวปาระเบิดดักก่อนนะ เพราะว่าข้างบนมันยังดักกันอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ เผื่อมันวิ่งลงมาทุกคน ปาไปก่อน อี ปาดักไว้ เนี่ยตรงลิฟต์เนี่ย ไอ้ตีตีตรงลิฟต์อะ ตอนนี้เหลือห้านาทีกว่า ปาดักไว้ก่อน เฮ้ย ใกล้ออกแล้ว ใกล้ออกแล้ว ทุกคน ปาไป โอเค รอดรอดรอด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการเล่นแบบทีวีนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ